หลังไม่ได้เจอนาน 5 ปี ชายชาติโยดม มิคบรมวุฒิหิรัญยัษฐิติแชร์ภาพอบอุ่น กับพี่ชายคนโตที่ไม่ค่อยออกสื่อหล่อพิมพ์เดียวกันไปเลย เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ กับความผูกพันของพี่น้องระหว่างชายชาติโยดมกับมิคบรมวุฒิหิรัญยัษฐิติที่ไม่ว่าจะวันสำคัญของใคร หรือวันสำคัญของครอบครัวก็จะได้เห็นความรักของพี่น้องคู่นี้ทั้งกอดทั้งหอมกันอยู่บ่อยๆ แบบไม่เขินอายเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วยิ้มตามไปด้วยเลย โดยเฉพาะพี่ชายชาติโยดมที่อ่อนโยนมากๆ ถูกยกให้เป็นพี่แสนดีไปเลย ล่าสุดชายชาติโยดมได้แสดงละครเวทีพิศวาสเดอะมิวสิคัลแน่นอนว่าวันสำคัญแบบนี้น้องรักอย่างมิคต้องมาดูอยู่แล้ว จากภาพคือความผูกพันน้องชายกอดและหอมแก้มพี่ชายเป็นการให้กำลังใจ นอกจากนี้ยังได้เคยแคปชั่นไว้ว่า เก่งมากพี่ชายเล่นดีต้องให้รางวัลอีสนุกมากกกกรอบที่ 3 ก็ยังสนุกสนุกขึ้นทุกครั้งที่ดูเลยซะด้วยซ้ำเหลืออีกไม่กี่รอบแล้วนะครับกับพิศวาสเอมิวสิคลรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังครับละครเวทีอยู่ได้ต่อเมื่อมีคนดูแสงสีเสียงครบจริงๆ ใครยังไม่ดูรีบหาตั๋วเลยนะครับบกฮิรนิส และในภาพยังได้เห็นพี่เอกพี่ชายคนโตของครอบครัวหิรัญยัตมาร่วมเฟรมด้วย โดยมิกได้บอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่า ช่วยกรุณาไม่โฟกัส ที่การเขย่งจุ๊บของหนูอีพี่น้องไม่รวมตัวกันมา 5 ปีกว่าขาดน้องมิเนนมคนเดียววันนั้น ภาพหายากที่พี่เอกจะจุ๊บพี่ชายอี อันนี้ต้องจารึกไว้เลยให้ลูกหลานเห็นกระกกทุกคนภูมิใจในตัวอยู่นะพี่ชายคาเทโอดมรู้ว่า ไม่มีเวลาว่างเลยถึงปากจะบอกว่าไม่เหนื่อย เพราะได้ทำงานที่รักสู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ